มาเด้อพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้องจ๋ามากิน แซลมอนนำกัน สิจุแซลมอนพี่น้อง หนึ่งกิโล เกือบหนึ่งกิโล มึงนี่พี่น้องงามบ่ มาเด้อมาเด้อจุสดๆกับลูกชาย ลูกชายมายาม พากันกินของแซ่บพี่น้อง แม่ลูก เวลานี้บ่กินดิบนำอันนี้อัน อันนี้อัน ปลาทูน่าปลาตงเนาะภาษาฝรั่งเศสเนาะเอิ้นปลาตง มาเด้อพี่น้องจ๋า มาต่วยนำกัน มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆช่วงนี้อาจจะไปหาพี่น้องสาเด้อเพราะว่าอยู่กับลูกกับเต้าช่วงนี้ ช่วง ปิดเทอมเนาะ
Twenty-five keys.
เจ้าเนื้อก็เดินสายไปภาคใต้ เดินทางเดินทาง ไปยามปู่ยามย่า หวานจ่วยๆพี่น้อง ลูกชายคือท่านได้ออกมาสิ้น เดี๋ยวต้องหาวาซาบิซะก่อน เอาตอนใหญ่แท้อันนี้ทูน่าได้นี่ พี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาว YouTube ชมกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฮ็ดใหม่ก็ อยากประสบความสำเร็จเนาะ ผู้เฮ็ดเก่าก็ อยากถอยเนาะผู้ลางคนเนาะ บางทีก็เจ้าของแล้วพี่น้อง <laughs> ไปหยังเจ๊ บางทีก็ด่า มีเก่าลงว่ามีเก่าลงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปน่ะ เข้าใจเลย เข้าใจคนจม เขาก็เลยมาจมต่อ <laughs> แซ่บแต่ทั้งจมทั้งกินนี่แหม่ มาได้พี่น้องเด้อกับแตงผักนี่ทำแบบปีผักเป็นสวนพี่น้อง เดี๋ยวเขียวมาใส่จาน มีหอดหูเสือกินกับ หูเสือกรอบกรอบ หูเสีย เสียหู มาเด้อจ้ามาเด้อบายบายจุ๊บจุ๊บ